สภาพถนนเข้าบ้านร่องกล้า หมู่บ้านสีชมพู ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนี่ยเจอสะพานแคบ เอ้า ขากลับมานี่ลงห้วยไปเลย นี่ซากุระเริ่มบานแล้วครับ เพิ่นได้ฉายาว่าเป็นหมู่บ้านสีชมพูก็ย้อนต้นนี่แหละ ดอกนางพญาเสือโคร่ง สูงชันเลยหม้องนี้ เอ้า ไปเส้นนี้ซะก่อนนะปะ เอ้า มาฮอดแล้วก็ขี่รถเบิ่งบ้านเพิ่นซะก่อน นี่แหละบ้านพี่น้องเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะ ย่างดากปั้นพอดีแล้วนี่ขึ้นมา สภาพหมู่บ้านเพิ่นอยู่นำภูเขาก็เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง แซ่วื้อ เบิ่งอีกจักรอบกันนะ โอ้ คือสั่นแท้หม้องนี้ โอ้ยพี่น้องครับ รถจอดกีมกันอยู่ <laughs> พากันมาอยู่จั่งใดเนาะประเทศไทยเอ้ย ศูนย์พัฒนาราษฎร แอดเวนเจอร์คักเนาะชีวิตเฒ่าผู้เฒ่าพาเที่ยวนี่ นี่ค่อยเสียวคักแท้
ไป
<laughs> ชีวิตสุดขั้วเบิ่งเอาโอ้มาทางนี้ก็มานี่ละ เราผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาฮอดหมู่บ้านร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บริเวณนี้คือโรงเรียนห้วยน้ำไส้สาขาโรงเรียนร่องกล้าวิทยาครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ด้านหน้าเป็นป่าสนครับ บริเวณหมู่บ้านก็สิมีต้นนางพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระประเทศไทย อาคารโรงเรียนเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ห้องประชุมเพิ่นครับหม้องนี้ จุดชมวิวดอกไม้ ลงไปปล่องนี่ติหมู่บ้านพักครูเพิ่นสองหลัง โรงเรียนบ้านห้วยน้ำไส้สาขาร่องกล้าวิทยาเพิ่นเฮ็ดจุดเช็คอินไว้นี่ครับ บริเวณนี้ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเด้อครับพี่น้อง อาคารผู้ล่มโล ห้องน้ำเพิ่นย่างลงไปนี้ ร่องกล้ากรีนวิวโฮมสเตย์ มันจะหมดแบตก่อนอ่าเด็กโบ้งครับเด็กโบ้ง หม่องพักของท่อผู้เฒ่าพาเที่ยวครับ ร่องกล้าวิว ห้องพักเพิ่นเต็มก็มากางเต็นท์ครับ กางเต็นท์บริเวณนี้ครับ ตอนนี้ตกบ่ายๆแล้วสิประกอบอาหาร เออ นึ่งข้าวสุกแล้วก็สิเฮ็ดสุกี้อะข้างหน้าเฮาคือบรรยากาศของเชิงเขา มันก็ไปเฮ็ดหม่องกางเต็นท์เนาะฉากหลังทั้งภูเขาพูนก็เป็นต้นซากุระเมืองไทยข้างๆบริเวณเต็นท์ที่พักก็มีห้องน้ำธรรมชาติ อยู่บริเวณภายในบ้านร่องกล้าตกค่ำมากพี่น้องนักท่องเที่ยวกางเต็นท์ประดับไฟตามเชิงเขา ส่วนเฮาก็กางเต็นท์ใส่เต็นท์ข้างรถครับ ร่องกล้าวิว อาคารที่พักรีสอร์ทถูกจองเต็มเบิดแล้วครับ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอยู่บ้านร่องกล้ามากางเต็นท์อยู่บริเวณนี้ครับ หนาวเย็น นี่เต็นท์ที่พักเฮา พระจันทร์แจ่มเลยครับมื้อนี้ นักท่องเที่ยวมาพัก ตามที่พัก โฮมสเตย์แล้วก็กางเต็นท์ครับ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ใส่เต็นท์ข้างรถนี่นะครับ ร้านอาหาร โรงเตี๊ยม พวกที่กางเต็นท์ก็ใช้ห้องน้ำร่วมนี่ครับ โรงเตี๊ยมห้องกาคาเฟ่ ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ ยอดดอยกาแฟสด เอสเปรสโซ่ร้อน เป็นร้านกาแฟที่มีต้นกาแฟสดๆอยู่หน้าร้านแล้วครับนี่ ของแท้ของแท้ ยอดดอยกาแฟสดพี่น้อง ใส่หวานก้อนหนึ่งใส่เข้มก้อนหนึ่ง
หนึ่งชุดครับ
ลองมือก่อนเด้อ
ได้ครับผม
อันบ่แซ่บคืนเด้อ
คืนเลยครับ รับประกัน ขอไอ้ถุงอันนี้
เออ
เราจะติดใจ เราจะติดใจ
เออ มาแต่บ้านได้ล่ะ
ลมครับ ลมตักเป็นไงบ้างครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผ่านไหมครับผ่าน
ผ่าน
ผ่านต้องซื้อเพิ่ม
มาจากกาฬสินธุ์หมดเลย อืมบ่ธรรมดาตัวนี้แม่ค้าขายซาลาเปาเนี่ยเจอตัวนี้ บ่ ย่างกลับ ทางสั้นจักหน่อยเด้อบัด สามทุ่มกว่า นักท่องเที่ยวก็ยังทยอยมากางเต็นท์กันอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ ว้ายหนาวครับพี่น้องหนาวครับหนาวครับ นอนพักผ่อนกัน เดี๋ยวมื้ออื่นยังพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง